ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับที่วันนี้เราลบเยอะมากนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็เลย ต้องงัดเทคนิคลับมาใช้แล้ววันนี้นั่นก็คือเทคนิคนอกหมอกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้แก้แต้มนะฮะเวลาที่ แต้มลบเยอะจริงๆรอบนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ EP 2 นะครับ สำหรับ EP แรกเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ดูนะฮะก็อย่าลืมกดมุมขวา i เพื่อดูคลิปได้เลยนะส่วน EP ที่2นะครับ combo จะแตกต่างกันก็คือจะมี skill ใหม่นั่นก็คือคาเบล่าที่เอามาใหม่เดิมทีเนี่ยจะเอาแม็กซิมเข้ามานะครับแต่ว่าแม็กซิมเนี่ยมันลดเวลาในการกินเห็ด 40% แต่ว่าคาเพล่านี่คือมันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการฟื้นฟูเลือดถึง 20% เลยนะขอไหนๆก็ไหนๆละขอแต้มพร้อมกดครับพร้อมกดครับกดครับกดครับ
คุณแม็กพร้อมหรือยังครับ
แต่ละคนนี่แต่งตัวแบบ โคตรจะดีเลย
<laughs>
<laughs> อ่ะพร้อมแล้ว
ไปแล้ว
พร้อมแล้วพูดตามนะ
ไป
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไร <coughs> ยายกินลำอ้าวยายกินลำไยน้ำลายไหลเลยอ่ะ
<laughs> ไป
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลยายกินยำเนี่ย
โอเคงั้นเรามากดดีกว่ามา ถ้าเราเล่นสายนอกหมอนะครับคือเราต้อง แยกไปฟาร์มนะครับเราจะไม่แบบไปสุงสิงแย่งของกับเพื่อนนะครับ ถ้าเป็นไปได้นี่คือแบบเมืองโล่งๆอย่างนี้นี่แบบดีอ่ะ โอ้ยยาเยอะมาก บอกเลยว่าเกมนี้อิ่ม อยู่นอกหมอกได้ยันวงสุดท้ายได้เลย เพราะว่า combo skill ที่เราได้เตรียมมาเนี่ย คือโคตรดีดีมากๆคือเป้าหมายของการเล่นนอกหมอกก็คือมีอยู่แค่2อย่างเท่านั้นนะเป้าหมายแรกก็คือเราเนี่ยได้ save แต้มให้เพื่อนนะครับ และเราเองก็ save แต้มให้ตัวเองได้เหมือนกัน แต่ จุดประสงค์หลักที่2ก็คืออุ๊ย โอ๊ย โทษ กดผิดนึกว่าเมื่อกี้แบบมีโคโน่ไง <laughs> ตูมลาก่อนไอ้น้องเข้ามาคนเดียวเหรอวะเนี่ย ไม่ไหวแล้ว นอกวงนอกหมอกไม่เล่นแล้วครับเพราะว่าตอนนี้คนเหลือ9คน นี่วงแรกเพิ่งจะบีบเสร็จเอ้ย ไม่ได้แล้วผมต้องไล่ออกมาคิวแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง น็อกไปดิ มันมีตัวเดียวเหรอวะ เฮ้ย หูยไอวอลอย่างเยอะข้างล่างนี่มันจัด หูย M79 ถ้าเผื่อไปวัดกับมันระยะตรงๆผมว่าผมตายแน่เลยไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้ว เราต้องไล่ล่าคนนะครับเดี๋ยวคนจะตายกันหมดก่อน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเกมนี้มีโปรหรือเปล่า หลีกทางให้หน่อย รถระเบิดไม่ทันละ เอาว่ะตัวท้ายตัวท้าย เฮ้ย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 ไปแกล้งมันทำไมไปแกล้งมันทำไม ปล่อยเขาปล่อยเขา ขอหัวนิ่มๆ <laughs> เกมนี้ไม่ตึงว่ะครับเดี๋ยวจะลองสาธิตเกมที่ตึงให้ดู เอาว่ะบวกโคตรเต็มเกมนี้เต็มจริง เหมือนเดิมครับใครที่แบบรำคาญเอฟเฟกต์เลือดโง่ๆนะครับที่ติดอยู่ตรงหน้าจอ นี่มาตรงควบคุมครับปรับไม่แสดงเลือดนะครับ นี่ไง สว่างทันตาเห็นเลยบ่ เฮ้ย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  มีคนโดนแล้ว อ้าว อ้าว เรียบร้อยครับผมได้เวลาฮีโร่ <laughs> นี่คือสิ่งที่ฮีโร่เขาทำกันนะครับ เพื่อนตายไปสองเฮ้ยเฮ้ยแต่ว่ามีเหรียญว่ะ เอาเรื่องเกือบได้เป็นฮีโร่แล้วนะ เกือบจะหล่อแต่ก็ไม่หล่อ <laughs> เอาจริงในเกมนี้พวกผมวิ่งกันไหวนะครับแต่ว่า ก็ไหนๆก็เกมตึงแล้วขออนุญาตสาธิตให้คนดูดูแล้วกันสามารถเอาไปทำตามได้นะ ไหนอะยาตรงไหนอะเฮ้ย เอา มัน drop ไว้อยู่แต่มันไม่ขึ้น ยาอยู่ไหน ข้างล่างเปล่าวะ อ๋อนี่ไง นี่ไง พร้อมเหรียญพร้อมเหรียญ คุ้มฮะคุ้มบอกเลยเกมนี้ ตอนนี้ผมมียา15กล่องนะครับ แค่นี้ก็เหลือๆแล้วเพราะว่าเราเอา skill ของ ไอ้นี่มานะครับ แล้วก็ skill คาเปล่าซึ่งมันจะ combo ได้โกงมากๆแต่ถ้าจะเป็นไปได้เนี่ยให้เอากองไฟมาด้วยแต่พอดีว่าพี่ไม่ได้เอามาถ้าเลือดเราลดเหลือครึ่งหนึ่งนะครับเราค่อยพันยานะตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องรีบนะครับ เนี่ยทุกคนดูนะครับ เนี่ย นี่วง5จะแสดงแล้วเห็นไหม ผมยังชิวๆอยู่เลย โอเคเลือดเราจะลดเหลือครึ่งหนึ่งละแล้วก็กดพันยาไป นี่ชิวๆครับ skill EP แล้วก็เก็บไว้ก่อน ส่วนคิวนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปหาเอาท้ายวงเดียว วงนี้เริ่มแรงแล้วนะวงนี้จะแรงมากๆนะครับถ้าเกิดว่าวงต่อไปบีบเนี่ยคือจะแรงมากกว่านี้ ดูดิ วงแค่เนี้ย26 คน โอ้ my god เทคนิคในการปั๊มยารถนะครับก็คือกดพันยาก่อนนะครับกดเข้ารถ แล้วกดพันยาไปเลยไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะตายนะครับมันไม่ตายหรอก เพื่อนตายคนหนึ่งนะครับเขาไม่มีเหรียญนะเพราะเขา drop ให้ผมหมดละ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง บริการชุบมาแล้ว วงนี้แรงมากเราต้องเปลี่ยน skill ครับ ป๊าบ นี่ โคตรดี ผมก็ไม่ตายเพื่อนก็เกิดได้เรื่อยๆนะครับ <laughs> ลองเอาไปใช้ดูกับเพื่อนๆดูได้นะครับ ยา13กล่องเหลือๆวันนี้ เล่นกับคาคู่นี่เป็นอะไรที่โคตรจะเข้ามากๆ เอ้าล้มอีกแล้วเหรอ ไม่เป็นไรครับ เลือดผมแบบยังไม่น่ากลัวนะครับไม่กระทบกระเทือนอะไรเลย <laughs> แป๊บแป๊บแป๊บมาแล้วมาแล้ว ชุบอีกรอบหนึ่ง วู้ รอบนี้วงแรงจริง มาผมว่าเราต้องเข้าวงแล้วนะครับเพราะว่า วงต่อไปเนี่ยมันจะเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆถ้าวงต่อไปบีบแล้ววงที่6แสดงขึ้นมาแม่งโคตรแรง เราต้องรีบเข้าไป ใจเย็นนะเพื่อนอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายครับอย่าเพิ่งตายครับ อุ้ย มันตอดเลือดแรงมาก ชิวๆที่ริมหาดทราย สวัสดีจ้าผมมาแล้ว คิดถึงผมไหม ว้าวจ้าเอ๋ขอยืนนิ่งๆดูแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ขอยืนนิ่งๆดูแป๊บหนึ่ง โอ้ยสนุกกันไหมจ้าวัยรุ่น ไอ้ได้มา1คิว ยิงชิวๆไปดิในหมอกยิงชิวๆไปดิ มาดิ ได้มา1คิวครับ วงต่อไปแรงมากขึ้นรถแป๊บ <laughs> เพื่อนเราตายวงว่ะโอ้ย16คนอยู่ยังไงแล้วเนี่ย ยังไงอันนั้นก็นอกหมอกเหมือนกัน เจอแต่นอกหมอกครับผมวันนี้ อันนี้มันสายแว้นนี่หว่า สายแว้นเหรอขอชนหน่อยครับ ปึ๊บ ปิดปิดปิด โอ้ อะไรอ่ะ มันเอามิชามาโคตรเกลียนเลย มันเด็กแว้นหรือเปล่าเอ้ยกูโดนขายิงไอ้นี่ ไม่ หือ โคตรเยอะ <laughs> โอ้วงเคนี่12คน ตึงจริงไม่จริงดูเอาทุกคน เท้าโผล่ฮะเท้าโผล่โอ้เกือบจะได้คิวแต่ก็ไม่ได้ว่ะ มาแล้วฮะวงสุดท้ายกำลังจะบังเกิดโอ้มันเล่นคาคู่เลยว่ะ น่ากลัวมาก แต่ว่าทีมผมค่อนข้างจะช่ำนิดนึงนะ เย็ดเอาวะ กระโดดยิง ขวาโอ้คาสี่กระบอกกูไม่น่าไปแจกมันเลย ขอบ่นในใจหน่อยเถอะ ได้อยู่ฮะแต่ถ้าไม่มีไอวอลก็เท่านั้นแหละฮะไม่มีไอวอลก็เท่านั้นแหละ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยได้ที่เท่าไหร่เนี่ย แม่ บวกมา4นะครับ <laughs> เอาจริงนะครับเราควรจะปั๊มถังไว้ก่อนนะครับ นี่เห็นไหมผมก็สามารถเซฟแต้มให้เพื่อนได้นะครับแต่ว่า หลักๆคือเราควรจะปั๊มถังไว้ก่อนแต่ว่าพอดีพี่แบบ แค่มาสาธิตให้ทุกคนดูนะครับแก้หัวร้อนดีกว่าโอเคครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเอาละครับก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับ แล้วก็จะมาขายของกันบ้างดีกว่านะครับ สำหรับกิจกรรมแรกนะครับผมก็คือ นี่นะครับ แววตาหรือว่าดวงตาอัศนีนะครับลายเพ้นนะครับที่ตอนนี้พี่ได้มาครอบครองแล้วนะครับซึ่งหมดไม่เยอะนะ ตอนนี้พี่ก็ได้ไปแอบสุ่มมาเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ตอนนี้ก็ได้มาแล้ว กิจกรรมที่2ครับก็คือแฟชั่นใหม่นะครับ นี่ครับ Shadow Stick นะครับผมนี่ ชุดผู้ชายตอนนี้ผมยังไม่ได้นะครับใครยังไม่ได้ครับก็ไปสุ่มมาเลยนะ